อันนี้พระเก่าเหรอครับท่านครับ
มันเป็นพระอะไรพระที่ ปลัดก็คือเอาไว้
ทรัพย์นี่ แล้วอีกอย่างนะฮะที่ที่ที่อ๋อ
นี่นี่กล่องที่ใส่ตรงนี้นะ
อ๋อ
นี่คือกล่องที่เขาใส่ตรงนี้
แล้วว่าอีกอย่างที่ว่าหายไปสองอย่างกล่องกับอะไร
หลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวก็สิบห้า
กับ เป็นเป็น เป็นหลวงปู่ขาวใช่ไหมฮะพระพระหลวงปู่ขาวพระเครื่องใช่ไหม
ไม่ใช่พระเหรียญพระเหรียญ
พระเหรียญพระเหรียญ
หลวงปู่ขาว
พระเหรียญ
ถ้ากล่องนี่ใส่ตรงนี้ ตอนเพลนแล้วมั้ง เพลนแล้วก็ประมาณห้า
คาดว่าคนร้ายไปนี่ประมาณประมาณบ่ายโมง แล้วพระอาจารย์ตื่นมาตอนกี่โมง
ประมาณนี่แหละประมาณบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละประมาณนี้แหละนะ
มีหยังหายไปแหน่ครับ
อย่าง
มีหยังหายไปแหน่
แค่นั้นแหละ
มีมีหยังแหน่เว้าให้ฟังหน่อยครับ
มันมีมีแค่หลวงปู่ขาวแล้วก็เงินสองหมื่นก็กล่อง
อืม เป็นเงินเงินเป็นเงินสดบ่ครับ
เงินสด
อืม
สดที่ทำมั่งขึ้นก็ใส่ลงหันไปก็บริวา
เป็นเป็นเงินอิหยัง
เอาเงินเงินร้อยนี่เราใช้ใช้มากกันได้เงินร้อยเงินใบสิบเป็นห้องยัด
อ๋อ ที่คนบริจาคให้บ่
เงิน
อืม พระอาจารย์เก็บไว้ไสครับนี่
แล้วพวกตรงนี้นี่ ตรงที่เอากล้วยนะไก่
ตรงนี้บ่
อาจารย์ครับ สงสัยเด็ก
อืม อาจารย์นอนนอนอยู่ไสครับนอนนอนอยู่นี่บ่
อืม
ตอนตอนหายเด้
ตอนให้ตื่นไหมก็บังนี่
บ่รู้ว่าผู้ใดเข้ามาเอาบ่
ประตูก็เปิดเลยนะ
อืม
อันนี้ปัจจัยส่วนตัวครับหรือปัจจัยของกลางของวัดของ
ส่วนตัวส่วนตัว
โอ้แล้วเด็กน้อยที่มาหาหลวงปู่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
มัน ลูกปซี่บ่หายล่ะเก็บ
ปสี่ปห้า
เก็บ ปซี่บ่หาย
ปสี่ก็สิสิบเจ็ดสิบสองนี่บ่
ประมาณนี้ล่ะ
เหรียญหายจักเหรียญครับนี่
เรียนเรียนเดียว
เหรียญหลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาว
เป็นเป็นแบบไหนครับพระเป็นสี
อืม
เป็นผ้าแสกๆนะหลวงปู่ขาวพศสิบห้า
อ่าเป็นเหรียญเอ่อเงินทองแดง
รุ่น
ทองคำ
แรก
เหรียญเงินบ่
เออ เอาอย่างนั้น
เงินสดนี่เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
มีใบยังไง
ใบละร้อยมันละเศร้านี่แหละสองคน
โอ้เป็นเงินตึบใหญ่ๆเลยบ่
ไม่ครับ
มีใบพันบ่
บ่ให้แต่ใบละร้อย
ใบละร้อยใบยี่สิบ
เขาเขาหยอดลงไปนะไปเขาหยอดหยอดลงไปนะ
ครับครับมัน
เป็นเป็นตู้เห็นบ่เขาหยอดลงไป
ใส่กล่องบ่ครับใส่กล่องบ่
กล่อง
กล่องอีหยัง
กล่องอันนี้แหละกล่องนี้
กล่องทิชชู่
เออ
สองหมื่นเลยบ่
สองหมื่น
คร่าวๆประมาณเนาะ
บ่ข้าวแล้วนับเป็นใครนี่แหละ
นับไว้แล้วค่อยเอาไว้
อ่า
ใบยี่สิบใบร้อยใบห้าร้อยมีบ่
เออ หาเราบ่มีไม่แต่ใบร้อย
ใบร้อยก็ใบเศร้าล้วนๆเลยแม่งสนุกใส่บัดนี้
อืมจะว่าลง
มีมีไผรู้บ่ว่าอาจารย์เอาใส่กล่องกระดาษน่ะ
มันก็ สงสัยสองคนน่ะมันเล็กน้อย
ซื้อหยังครับว่าจะจำคุณคุณซื้อบ่
บ่จักซื้อ อืม สงสัยจะว่าน้อยจะเขาจะว่า
สองคน